สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเซลล์นุ Used car นะครับหรือเซลล์นุปฏิพัฒน์ออโต้นั่นเองนะครับก็จะมานำเสนอนะครับหรือมาอัปเดตให้ลูกค้าดูอีกหนึ่งคันนะครับ ผมจะมีสีดำทำไปแล้วนะครับเดี๋ยวเอาคลิปลงให้ดูนะครับแล้วตอนนี้ผมมีสีเทานะครับให้ลูกค้าเลือกเลยนะครับตอนนี้ มีสีเทาบรอนซ์นะครับหรือสีบรอนซ์เทานั่นเองนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับจะเป็น4ประตูนะครับหรือ cab 4นะครับเป็นเครื่อง 2.4G เหมือนกันนะครับ ปี 2015 นะครับตัวนี้จะราคาอยู่ที่ 599,000 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบๆคันเลยนะครับ สีนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับตัวนี้รู้สึกว่าจะใส่เป็นหน้าตัวใหม่ให้แล้วนะครับนี่ นะครับจะใส่เป็นหน้าหมูป่าให้เป็นหน้าแต่งนะครับแต่รับประกันนะครับรถไม่มีชนหนักมาไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับ เปลี่ยนเป็นหน้าตัวใหม่ให้นะครับนี่หน้าตัวใหม่แล้วแถมมีไฟตัดหมอกสวยๆด้วย นะครับ รับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ ลูกค้าอาจจะแปลกใจเอ้ยเปลี่ยนหน้ามาเป็นเพราะชนมาหรือเปล่า มาเดิมๆครับเราใส่ให้เอาใจลูกค้านะครับถ้าลูกค้าไม่เชื่อพาช่างมาตรวจสอบได้นะครับเอารถไปทดลองขับก่อนได้นะครับเราก็ยินดีนะครับ นะครับตัวนี้นะใหม่ๆเลยนะครับไฟหน้าก็ของใหม่จังหน้าใหม่นะครับใส่แต่งให้นะครับตัวนี้นะ สวยๆ นะครับตัวนี้ก็เป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับยางโยโกยางดอกแน่นๆอยู่นะครับดูดอกนะครับแน่นตึบนะครับสีรอบคันเนี่ยผมจะบอกว่ามีรอย ไม่มีรอยรอยมันน้อยมากนะครับแทบจะไม่เห็นรอยนะครับที่ผมสังเกตด้วยตาเปล่าผมนะจะมองไม่เห็นรอยเลยครับไม่มีรอยเลยนะ ครับดูสี นะครับกระจกโครเมียม ไฟเลี้ยวมองข้างไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับดูสีนะครับ จะมีรอยแบบนิดหน่อยนะครับรอยเหมือนเนี่ยอันนี้ขูดออกนะครับเช็ดออกนะครับอันนี้รอยเนี่ยเช็ดออกนะครับเหมือนเป็นรอยอะไร นิดหน่อยเช็ดออกแน่นอนนะครับ มีรอยนิดเดียวเองอะที่ผมเห็นด้วยตาเปล่านะรอยแทบจะไม่มีนะครับ บันไดเหยียบขึ้นนะครับนี่แล้วนะครับ แล้วตัวนี้จะมีติดแคลรี่บอยมาด้วยนะครับลูกค้าจะได้แคลรี่บอยแถมไปด้วยนะเราไม่ได้เอาออกนะครับมาแบบไหนเราขายแบบนั้นนะครับแต่ถ้าลูกค้าไม่อยากได้แคลรี่บอยบอกได้เดี๋ยวผมถอดให้นะครับ นี่ นะครับบันไดกันชนหลังครับหรือบันไดเหยียบข้างหลังครับตัวสัญลักษณ์ตัว G นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะครับลูกค้าที่สวยนะครับมีกล้องมองหลังนะครับตัวนี้ นะครับเป็นตัว G ตัวท็อปนะครับ นี่ครับรายละเอียดรอบๆคัน นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อมานะผมนะครับเซลนุ 0895154102 กดที่ลิงก์ ID Line มาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านภายในรถนะครับแล้วก็เลขไมล์กัน นี่ไฟฟ้าทั้งคันอยู่แล้วนะครับ ตัว G หายห่วงนะครับ ไฟฟ้าหมดปรับมาไฟฟ้าหมด กุญแจรีโมท นะครับ พวงมาลัย multifunction หุ้มหนังดำ เลขไมล์ ชัดไหมมองเห็นกันไหมนี่เป็นบัง เลขไมล์61,535นะครับไมล์น้อยนะครับ ไม่มีการกอไมล์ นะครับ ลูกค้าสามารถตรวจสอบเช็คได้นะครับ เบาะหนังสีน้ำตาล ปรับไฟฟ้า เกียร์ออโต้ ปุ่ม Eco Power Mode นะครับ เลือก ปรับได้ตามใจลูกค้าอยากได้โหมดซิ่งหรือโหมดประหยัดนะครับ จอนี่ โตโยต้าเป็นของเขามาจากศูนย์ touch screen ได้นะครับ ตัวนี้กดได้เลยนะครับแอร์ออโต้หรือว่าจะ manual แล้วแต่ลูกค้าได้เลยนะครับ ตัว G ไปถึงตัวท็อปแล้วนะครับ ภายในก็ใหม่เอี่ยมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ น้องๆป้ายแดงเลย นะครับ พูดแล้วจะหาว่าโม้มาดูกันเองที่ร้านดีกว่า นะครับ ด้านหลังคนนั่ง นะครับ ไฟฟ้าเหมือนกันกระจก เบาะสีน้ำตาล มีที่พักเท้าแขนที่วางใส่แก้ว นะครับ ค่อนข้างกว้างนะครับรีโวนั่งสบายนะ นี่นะครับ แอร์กลางนะครับ สบายๆนะครับตัวนี้นะคุ้มลูกค้านะครับ ท่านใดหา4ประตูอยู่นะครับ คุ้มๆมาได้เลยนะครับ สภาพดีๆสภาพสวยๆนะ ไม่ต้องไปห่วงกลัวว่ารถจะย้อมแมวรถชนหนักมานะครับ หายห่วงได้เลยนะครับ ใช้กันยาวๆนะครับสำหรับร้านเราปฏิพัฒน์ออโต้นะครับ นี่ นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อมานะครับ เซลนุเหมือนเดิมนะครับ 0895154102 นะครับ ก็ย้ำอีกทีนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น TOYOTA REVO นะครับ 2.4G ปี 2015 นะครับ ตัว PRERUNNER นะครับ เกียร์ออโต้ ราคา 599,000 บาทเท่านั้นนะครับ จะเอาสีเทาหรือสีดำมาเลือกได้นะครับ มาได้เลย นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ท่านใดสนใจรีบติดต่อมานะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ